ดูสบายดีผมก็ทำไว้แล้ววันนี้เนาะวันวนีน้อาได้ไอ้ผลแมงแคงอาหารสูงอาหารแซ่บได้ตริงจริงเปีหนึ่งมีเทนึงได้นี่ปีหนึ่งได้กินเทนึงหรืว่ากินไลท์เทออยู่ด็อกแต่ครัปีหนึ่งมันมันมีมาเดียวแต่ก็มีไก่เป็นเานตาปีไก่ก็มีเมนูละเมนูหนึ่งคือขวดกิรอผักกับมีอยังมีตะบักแดง กินกันไปเขี่ยไม่แข่งมาเด้อพี่น้องเด้อมากินดักันเด้อเขี่ยไม่แข่งเขี่แข้งข้อมือไม่แข่งาากันจิกตรงนี้แม่งข้อแมงแข้งข้อแม่งแข้งจิ๊บตรงนี้ไม่แข่งจิ๊บ

มันแพงแค่ต้นราคามันปลาที่พังเนี่ยไหนๆเดียวผมราคามัน

เอางี aunque sea. Aunque sea. ้ครับนี่เอางอืมี่มาเจียบไปแล้วครับนีมหรออืมช่างมันใหม่ตัวนี้อืมมาเจียบมัมใชนไหม ใจเบื่อยากจับเลยจับจังห้าสบ ยิ่ด้นเลยแร้งๆถ้ามันแห่งเ่ยไอเจี๊ยดจะมันจะต้ะะะใส่พักตันหญาแล้วจะมันขาวไม่อยากเขามั่นจะเจี๊ยกินแห้งๆปใส่พักหอมพังหอมนะเชียกินนะ ปินกน,น่ารักแต่ก็นก่นารักดูดูดีมขวดแบบชช้มัหนึ่งแล้วแต่มาเปน้ลแต่ไม่ชอบบ่ไเอ่บุ อิม่มอยากกินึองอิ่มนะไม่ใชนทำประหยัดรอบเลงนะนั่นคุณพระโลกเนาะ โอเคเนาะนี่ okay, no. พ่อทำนี่ไม่หนาเดี๋ยวว่ากันใหม่เดี๋ยวกินอยังเมนูอยังาหากกดไลค์หากกดแชร์หากกดติดตามไม่ได้พี่เนาะโมูกูทั้งหลายกูได้ที่เป็นเพื่อนเห็นไหมกูได้ที่กดเข้ามาเป็นเพื่อนยังไม่ทันกดต,ติดตามขอให้กดต,ติดตามให้ใน่เด้อกดต,ติดตามให้ใน่หากติดตามให้เด้อโอเคเนาะใดรติดตามได้ขอบใจเด้อโอเคใจขอบใจ